ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ คือก่อนหน้านี้เคยปฏิเสธโอกาส
ครับ
หมายถึงแบบปฏิเสธหนังบอลลีวูดของอินเดียไปเราก็เลยเกิดคำถามว่าเรายังคงมีความหวังที่จะไปทำงานที่นั่นอีกหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
เคยเกือบจะได้โกอินเตอร์ฝั่งบอลลีวู้ดอุตสาหกรรมภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของโลก แต่นางเอกหน้าคมปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ก็ต้องชวดไปค่ะ เมื่อบอกปัดบทนักแสดงนำในภาพยนตร์ที่แดนภารตะยื่นมาให้ด้วยเหตุคิวงานไม่ลงตัว และขอเลือกงานแสดงที่เมืองไทยเป็นหลัก จนถึงวันนี้สาวปุ๊กลุ๊กก็บอกว่าถึงแม้จะเสียดายแต่ก็ไม่เสียใจค่ะ เพราะระลึกเสมอว่าเมืองไทยเป็นเวทีแจ้งเกิด และเชื่อว่ายังมีโอกาสหน้า ตอนนี้ก็เลยหมั่นพัฒนาศักยภาพตัวเอง หากวันนั้นมาถึงจะได้พร้อมเต็ม100%ค่ะ
ในทุกๆวันเราก็พัฒนา ความสามารถของเราในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสที่เรามีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าความสามารถเราไปเตะตาเขาหรือ character มันใกล้เคียงกับเราอะไรเงี้ยก็คงมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะมันเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งอะค่ะของการทำงานของเราอะไรเงี้ยค่ะคือเชื่อว่าถ้าเกิดว่าตราบใดที่เรายังมุ่งมั่นเราก็ยังไปในทางนี้ก็มีโอกาสอยู่แล้ว